สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะโดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ถ้าวันนี้ใครที่เข้ามาเห็นในหัวข้อหรือว่าในคลิปวิดีโอนี้ของหมอนะต้องบอกเลยว่าคุณที่เป็นคนแอบรักเขาอยู่ข้างเดียวนะคะในวันนี้ก็คือรู้ตัวนะคะว่ามาช้าไปนะคะจุดๆคุณอาจจะมีคนของคุณแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขายังโสดอยู่นะคะแต่แอบรักไปแล้วนะคะจะให้ทำอย่างไรนะคะวงเล็บซ้อนเลยนะคะที่หมอบอกนะคะแค่แอบรัก ก็พอใจแล้วนะคะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบนะคะคนที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยกันหรือว่าเรารู้สึกดีกับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเราพูดคุยเขาอยู่ในฐานะเพื่อนก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะหมอขออนุญาต ดูดวงให้คุณและเขานะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะขออนุญาตจับไพ่นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะพลังงานคุณกับเขาในวันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกที่เราแอบรักแอบชอบเขานะคะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วเรารู้ตัวว่าเรามาช้าไปนะคะมันอาจจะมีความหวังที่แบบเลือนลางแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเม้นรับแต่พลังงานตรงนี้ไปเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองแล้วนึกถึงชื่อนะคะคู่คนที่เรารู้สึกมีความรู้สึกดีๆกับเขานะคะในความสัมพันธ์เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสิ่งที่หมอบอกเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ให้กำลังใจเขาหรือดึงดูดพลังงานด้านที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาเขาในการพูดคุยหรือว่าทำงานในสายงานเดียวกันหรือบางคนบางกรณีอาจจะรู้จักกันในโลกโซเชียลออนไลน์และมีความสัมพันธ์ในรู้สึกที่เหมือนว่าเป็นพี่น้องกันนะคะหรือความรู้สึกว่าเราไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนสักระยะหนึ่งแล้วมีความรู้สึกดีๆขึ้นมากขึ้นทุกวันหรือเพิ่มขึ้นหรือว่าเวลาที่เขาทะเลาะหรือเขามีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยเขามักจะมาปรึกษาเราหรือขอความช่วยเหลือจากเราเราอาจจะเป็นมิตรกัลยาณมิตรที่ดีไมตรีที่ดีต่อกันแต่ในนี้ความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราอาจจะผิดเองค่ะหมอนิ่มที่หนูมาช้าไปหรือผมมาช้าไปผมอยากจะเป็นคนนั้นหรือไปแทนตำแหน่งเขาในเวลานั้นบางทีเวรกรรมหรือวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอาจจะเกิดมาเพื่อในจังหวะนี้ชดใช้กรรมในคู่ชีวิตของเขาในรูปแบบหนึ่งนะคะสิ่งที่หมอบอกคุณอาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางในครอบครัวเขามากนอกจากเขาเล่าให้ฟังหรือบางคนบางกรณีอาจจะมีเกณฑ์หย่าร้างกันอยู่ในช่วงนี้หรือเขาอาจจะไม่ได้พูดบอกเราโดยตรงแต่เรายังรู้สึกมีไมตรีที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีรู้สึกที่ดีๆให้เขาแต่ยังไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรแต่อาจจะแค่แอบรู้สึกรักเขาหรือรู้สึกชอบเขาในรูปแบบนั้นนะคะแต่มีความเป็นไปได้สูงไหมในอนาคตถ้าเกิดเขายุติหรือจบความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเขาไปแล้วโดยที่คุณไม่ได้เข้าไปแย่งชิงอะไรนะคะสิ่งที่หมอบอกเขาจบโดยวิบากกรรมหรือว่าตัวบทกฎหมายนะคะเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตคู่หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้คุณกับเขานะคะเป็นคนที่ศีลเสมอกันและมีอะไรที่คล้ายคลึงกันหรือว่าชอบในสถานที่เดียวกันกินอาหารในรูปแบบเดียวกันฟังเพลงในยุคเดียวกันสมัยเดียวกันก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะเกิดการ เขาชวนไปวันเกิดไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์หรือว่าชวนไป hang out ก็ได้อาจจะมีคุณไปอยู่ในส่วนนั้นของเขาในชีวิตเขาก็ได้นะคะในตอนนี้เร็วๆนี้หรือกำลังจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่หมอบอกมันเป็นพลังงานด้านที่มารู้สึกว่าคุณอาจจะผิดหวังในช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ใช่หรือยังไม่กล้าเปิดความรู้สึกอะไรกับเขาแต่เราอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีแต่ในวันนี้มันอาจจะเกิดการชัดเจนหรือการใช่สิ่งที่หมอบอกคุณอาจจะเป็นศาลาพักใจเขานะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาเนาะคนที่เกิดในเดือนธันวานะคะ คนที่เกิดในเดือนตุลานะคะคนที่เกิดในเดือนพฤษภาเนาะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะคนที่เกิดในเดือนกันยาเนี่ยคุณอาจจะเป็นมิตรไมตรีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแต่วันหนึ่งนะคะเมื่อพลังงานมันใช่หรือคุณคิดบวกเหมือนกันคุณอาจจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันหรือว่าเกิดการชอบใจกันในรูปแบบที่เป็นกันในอนาคตก็ได้มันอาจจะเกิดขึ้นภายในปีหน้าหรืออาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานไปเพราะว่าเวลาคุณกับเขามันเป็นเวลาที่มันเหมาะสมหรือมันใช่เกิดการชัดเจนขึ้นมาวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่หรือยังไม่จริงแต่คุณแค่แอบรักเขาหรือให้กำลังใจเขาก็มีความสุขแล้วแต่หมอเชื่อว่าเป็นพลังงานด้านที่ดีรู้เพื่อนบางคนอาจจะเชียร์เราอยู่นะคะหรือแอบเชียร์เราอยู่คนรอบข้างอาจจะสนับสนุนคุณกับเขาก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาคล้ายคลึงกันหรือมีนิสัยใจคอรูปแบบเดียวกันในพื้นเพเดียวกันก็ได้นะคะแต่คุณกับเขาเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันแน่นอนสิ่งที่หมอบอกอีกคนนึงอาจจะผ่านการเจียระไนมาแล้วอีกคนนึงอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเพชรที่มีคุณค่านะคะหรือว่ามองเห็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตเขาในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานและกำลังใจด้านที่ดีไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้และเสริมให้อีกเดือนหนึ่งนะคะเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยชอบ support คอยสนับสนุนช่วยเหลือเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงแต่ก็มีความรู้สึกว่ากังวลความคิดถึงแล้วก็มีความบางทีบางกรณีอาจจะมีมุมมุ้งมิ้งกันบ้างในช่วงเวลานะคะบางเวลาเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่หมอมองว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเหมือนกันคุณรู้สึกอะไรที่มันคล้ายคลึงกันหรือว่าเรารับรู้เรามองตาเรารู้ใจกันก็ได้นะคะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดหวังมันอาจจะไม่ผิดหวังแต่ในวันนี้เราอาจจะรู้สึกแค่แอบรักก็มีความสุขแล้วตรงนี้เราไม่ผิดศีลนะคะเพราะมันเป็นความรู้สึกที่แอบรักอยู่ในใจแต่เราไม่ได้ไปแย่งชิงหรือไปถกเถียงไปวิ่งราวเข้ามาหรือไปแย่งชิงเข้ามาจากชีวิตเขาหรือเราเขาเรียกอะไรนะไปผิดศีลข้อ3นะคะไปหลับไปนอนร่วมกันมันไม่ใช่นะคะมันเป็นแค่จิตความรู้สึกเราที่เรารู้สึกดีกับเขาหรือมอบมิตรไมตรีที่ดีจริงๆลึกๆเขาอาจจะแอบรู้สึกดีกับคุณด้วยก็เช่นกันนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีแต่เขาอาจจะเคลียร์พลังงานตัวเขาเองในการเขาเรียกอะไรจบความสัมพันธ์ในการหย่าร้างก็ว่าไปหรือว่ายุติความสัมพันธ์หรือว่าวันหนึ่งเขา หย่าร้างก็เรียบร้อยแล้วเขาอาจจะเปิดใจหรือเขาถามว่าคุณพร้อมจะเป็นแฟนเขาไหมหรือว่าเราพร้อมจะเป็นแฟนเขาไหมก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับคุณเลยนะคะหมอเข้าใจนะคำว่าแอบรักมันรู้สึกยังไงมันอาจจะมีความเสียใจความเจ็บปวดปนกันแต่ความรู้สึกดีหนึ่งในนั้นก็คือเราไม่ได้ไปพยายามแย่งชิงใครนะคะไม่ผิดศีลเนาะสิ่งตรงที่หมอบอกตรงนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกที่เรารู้สึกดีเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแต่เราไม่ได้ผิดศีลข้อ3เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ถึงจะช้าหน่อยนะคะแต่ถึงเวลาที่มันใช่คู่ที่ใช่มันจะมาในเวลาที่เสมอกันหรือศีลมันเสมอกันหรือเวลาที่มันใช่แล้วเวลาที่พร้อมนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้คุณนะคะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้แล้วขอให้ทุกอย่างราบรื่น ขอให้คุณและเขานะคะ สมหวังดังใจปรารถนาเป็นคู่ที่ดีศีลเสมอกัน แล้วก็ขอให้ผ่านช่วงวิบากกรรมอะไรที่มันเจ็บปวดเรื่องราวร้ายๆก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะ ยิ้มรับวันใหม่ที่ดีและสดใสไปนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณและเขานะคะ ขอให้คุณนะคะมีกำลังใจพลังงานด้านที่ดี แล้วก็รับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หมอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขในรูปแบบที่เราแอบรักเขาเราก็มีความสุขแล้วนะคะ หมอเชื่อว่าสักวันมันอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสสำหรับคุณและเขานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ